ดีค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> เราไม่ได้มาเจอกันนานมากเลยนะคะ หลายวันแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก <coughs> ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ วันมีไปกินเลี้ยงไปทานข้าวบ้านน้องที่สนิทกัน วันที่ 10 มีไปวันเกิด ครบ 40 ปีแล้วก็วันนี้มีไปทานเลี้ยงกับที่ทำงานนะคะ เดี๋ยววันจะรวบยอดให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆเห็นว่า ภายใน 4-5 วันนี้ที่วันไม่ได้ลงคลิปวันไปไหนมาบ้างนะคะ พอ <coughs> วันก็ลงในชุมชนแจ้งให้เพื่อนๆทราบว่าช่วงนี้ภารกิจดิฉันแน่นมากจริงๆนะคะ แน่นมากเลยก็เลยไม่ได้มาทำคลิปพูดคุยอะไรกันกับเพื่อนๆนะคะ เพราะเนื่องจากว่า <coughs> ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากจริงๆนะคะ ว่าคือเนื่องจากว่ามีเรื่อง คือตอนนี้วันอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์แล้วเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นก็คือเนื่องจากเรามีผู้หญิงไทย ที่อาศัยอยู่ที่สวีเดนแล้วสามารถข้ามมานอร์เวย์ข้ามมาทำงานที่นอร์เวย์แล้วเขาก็มีการ คือเขาทำงานนวดแต่เขาก็แบบว่ามี ทำงานอย่างอื่นแอบแฝงมาด้วยในการที่ บอกเพื่อน บอกในโปรไฟล์ว่าตัวเองนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีงานพิเศษ แจมไปในงานนวดด้วยอะไรประมาณนี้สำหรับวันจะไม่เจาะประเด็นที่ว่า คนทำแบบนี้ผิดหรือถูกหรืออะไรนะคะวันจะแค่จะเล่าให้ฟังว่ามันมีผลกระทบที่เกิดขึ้น จากเรื่องที่นักข่าวเขาไปทำคลิปมาหรือเขาทำสรุปที่ออกข่าวใหญ่ในนอร์เวย์มานะคะว่ามันมีผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ เด็กๆที่มีแม่เป็นคนไทยแล้วยังไปโรงเรียนอยู่ก็เกิดแบบมีการล้อกันมีการ บูลลี่กันเกิดขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะแล้วก็ <coughs> ในข่าวเขาก็คือถ้าวันจะบอกว่าในนักข่าวผิดตรงไหนที่เขาผิดเขาอาจจะผิดแค่ตรงที่ว่าเขาบอกว่า คือผู้หญิงทำงาน สาวๆที่ทำงานพิเศษแบบนี้หรือทำงานบริการแบบนี้ก็คือแบบว่าชอบซื้อของแบรนด์เนมใช้ของราคาแพงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากจะบอกเขาว่า ไอ้ของที่พวกเราซื้อของแพงๆที่ไม่ต้องคนอื่นวันเอาวันละกันที่เราซื้อของแพงๆหรืออะไรเนี่ยเราก็ไม่ได้ซื้อบ่อยๆนะคะเราก็ไม่ได้ซื้อบ่อยๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานแบบนั้นแล้วเราถึงจะซื้อได้ เรางานทำงานธรรมดาธรรมดาเราก็ซื้อได้ค่ะถ้าเรารู้จักการ แบ่งเงินแบ่งอะไรให้ถูกต้องเราก็สามารถซื้อได้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำงานแบบนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ววันคิดว่านักข่าวที่เขาเจาะประเด็นเรื่องนี้วันคิดว่าเขาน่าจะเจาะประเด็นเรื่องที่ว่า เรื่องภาษี เรื่องวีซ่าหรืออะไรมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาเข้าจริงๆ คือ ประเทศเนี้ยประเทศนอร์เวย์คนที่ทำงานอาชีพเนี้ยไม่มันไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ นอกจากคนซื้อตัวผู้ชายเองที่ซื้อนั่นแหละค่ะ ผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วันคิดว่าที่เขาจะอย่างที่บอกแหละค่ะ คือเขาอาจจะเจาะประเด็นแค่ตรงที่ว่า มันเป็นเงินดำมันไม่ได้เป็นเงินเสียภาษีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มันก็แบบมีค่ะ ในพาดหัวข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ที่เขาไปแอบถ่ายมาหรือที่เขาตามมาอะไรประมาณนี้น้องผู้หญิงคนนั้นก็แบบจะชอบโพสต์หน้าเฟซหรือโพสต์ใน แพลตฟอร์มอื่นในการแบบไปซื้อของมีราคาใช้ของแบรนด์อะไรประมาณนี้ค่ะวันคิดว่ามันก็ไม่จำเป็นทั้งหมดอะไรประมาณนี้ถ้าทุกคนจะเสียความรู้สึกก็คือแค่ว่าเรื่องคุณจะ ขายบริการหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิส่วนตัวมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลใครจะทำหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ที่ว่ามันรู้สึกว่าไม่โอเคก็คือว่า <coughs> มันใช้งานนวดเป็นการเปิดเป็นเหมือนประมาณว่าในโปรไฟล์คุณบอกว่าคุณนวดอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายก็คือมันมีงานอื่นแอบแฝงอยู่เท่านั้นเองที่สาวๆร้านนวดลุกขึ้นมาพูดเรื่องนี้กันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับเราอะ เราไม่ได้มีอะไรเราแค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า ตอนนี้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศนอร์เวย์ที่เรามาอาศัยอยู่แล้วพอมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันทำให้มีผลมันอาจจะมีผลกับเรื่องวีซ่าคนอื่นที่กำลังจะขอเข้ามาอยู่ในนอร์เวย์อาจจะแบบมีปัญหาเรื่องหย่าร้างนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ และวันเชื่อว่า ข่าวนี้จะไม่ใช่เป็นข่าวสุดท้ายที่ ผู้หญิงไทยจะดัง <laughs> ในต่างแดนนะคะในนอร์เวย์วันเชื่อว่ามันก็จะไม่ใช่เป็นข่าวสุดท้ายเดี๋ยวมันก็มีมาอีกค่ะแต่อยู่ที่ว่าเราจะอยู่ยังไงกับมันต่างหากวันคิดว่า คนที่บ้านที่มีปัญหาก็น่าจะแบบว่ามีลูกเล็กแล้วเด็กๆยังไปโรงเรียนอยู่ก็จะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างของวันวันถือว่าวันโชคดีที่เราในที่ทำงานอะ เรามีเพื่อนต่างชาติเยอะแยะมากมายแต่เราไม่ได้เจอเพื่อนต่างชาติแบบ มองเราด้วยสายตาแบบนั้น หรืออาจจะเป็นว่าเขามองแต่เราไม่ได้ใส่ใจ <laughs> นะคะ เพราะวันถือว่าก็ถ้าเราไม่ได้ทำเราก็ไม่ต้องไปรู้สึก ด้อยค่าหรืออะไรทั้งสิ้น เพราะวันก็เชื่อว่ามันก็ยังไม่มีคนที่แบบว่าเหมือนแบบไม่ชอบเรามากๆ ไม่ชอบผู้หญิงไทยหัวดำหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบเราแล้วแบบเดินมาบอกเราต่อหน้าอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีนะคะเพื่อนๆ มันก็มีคนที่ พูดลับหลังกันทั้งนั้นแหละค่ะ พอเราเดินไปถามหรืออะไรเงี้ย เราก็คิดว่ามันก็ไม่มีใครกล้าพูดกันตรงๆหรอกค่ะ วันคิดว่ามันก็คือเป็นการพูดลับหลังซะมากกว่า เพราะอย่างของวันสามีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ สามีก็ไม่ได้แบบว่ามีการมาพูดใดๆทั้งสิ้น เพราะแกก็บอกว่าครั้งนี้มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วก็จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่มันจะมีข่าวแบบนี้ แต่แค่ว่าข่าวที่วันนั้นที่มีก็คือมันก็ยาวอยู่นะ เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ข่าววันนั้นอะ ที่ออกในสถานีที่ นอร์เวย์นะคะ วันก็เลยคิดว่า แค่อยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าช่วงนี้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆว่าเรามีคนทำแบบนี้จริงๆแล้ว อยากจะบอกแค่ว่ามันมีผลกระทบกับคนที่ จะมาหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้แบบ UDE เคี่ยวมากขึ้น เรื่องวีซ่า เรื่องการออกวีซ่าใดๆ นู่นนี่นั่นนะคะ มันก็แบบว่า จะพูดว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกก็ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเราก็คิดว่า เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เราก็ต้องอยู่กับมันไปนี่แหละค่ะ เราก็ต้องยังอยู่กับมันไป เรา สำหรับวันอย่างที่บอกค่ะ วันโชคดีที่ทำงานไม่ได้มีปัญหาอะไร เพื่อนร่วมงานไม่ได้แบบมีใครมาแบบว่าทำ สีหน้าไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาก็รู้ข่าว พอข่าวออกปุ๊บ วันรุ่งขึ้นเราไปทำงานกัน เราคุยกับเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่ทำงานก็บอก คือเขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่ทำอาชีพนี้ มันมีเยอะแยะมากมาย เท่านั้นเอง แต่แค่ว่าที่มันเป็นข่าวก็คือ มันเปิดประเด็นมาด้วยกันที่เรื่องร้านนวดแล้วขายแอบแฝงเท่านั้นเอง คนที่เปิดร้านนวดที่เขาไม่ได้ <coughs> ทำแบบนี้ก็จะแบบว่ามันก็จะมีปัญหา มากหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วร้านไหนที่เมืองวันที่วันอยู่เนี่ย ก็รู้สึกตอนนี้มี3ร้านที่โดนปิดไปอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ มันก็ วันจะบอกยังไงดี มันก็ไม่ใช่ค่ะ มันก็จะไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ เชื่อเถอะเดี๋ยวมันก็จะมีอีกไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็มาจบด้วยเรื่อง <laughs> มาจบกันด้วยเรื่องที่ว่าเรื่องร้านนวดนะคะ ร้านนวดแล้วขายแอบแฝงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็วันหวังว่าเราก็คงจะไม่ได้มาทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้นะคะ วันแค่ว่าอยากมาเล่าให้ฟังเฉยๆเฮ้ยว่าเอ้ยมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆ แต่เราอะแค่เหมือนประมาณว่าเราจะทำยังไงเพื่อเราจะอยู่กับมันให้ได้นะคะ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆ เราก็ยังต้องอยู่กับมันต่อไปอะค่ะเพื่อนๆ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก็แยกเป็นสองฝักสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ว่าไม่เห็นด้วย บางคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่เขาจะทำอะไรประมาณนี้ แต่แค่ว่าผลการกระทำของเขาอะมันเป็นเอฟเฟกต์ให้กับคนที่ <coughs> ไม่ได้ทำแอบแฝงที่แบบทำร้านนวดจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมานะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสถานทูตไทยจะดำเนินยังไงต่อไป หรือสมาคมสตรีไทยที่อยู่ในนอร์เวย์วันยังไม่แน่ใจว่าเขาจะมีการยื่นอะไรต่อไปอะไรยังไงยังไม่ทราบนะคะ ยังไม่ทราบ เพราะว่าวันยังไม่ได้เข้าไปอ่านในของสถานทูตแล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปอ่านในของสมาคมหญิงไทยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะวันหวังว่าเราจะอยู่กับมันไปให้ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ร้านนวดที่ <coughs> ทำไม่ได้แอบแฝงที่เป็นร้านนวดจริงๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะที่ทำร้านนวดอยู่นะคะ หวังว่ามันจะจบเรื่องนี้ให้ได้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่เราจะได้แบบว่าไม่เสียความรู้สึกกันมากไปกว่านี้นะคะ ส่วนยังไง <coughs> ส่วนวันคิดว่าอย่างตัวเราเองเราไปที่ทำงานหรืออะไรประมาณเนี้ยในที่ทำงานเราก็คุยกันเรื่องนี้ แต่มันก็ไม่ได้แบบว่ามีอะไร เพราะว่าในที่ทำงานเราก็คือเรามาทำงานทำความสะอาดนะคะ เราไม่ได้ทำงานร้านนวดนะคะ ก็ อย่างของวันวันไม่ได้เจอยังไม่วันอยู่นอร์เวย์มา 12 ปีวันก็ยังไม่เจอเรื่องบูลลี่เรื่องพวกนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรครอบครัวคุณสามีก็ไม่เห็นมีไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ หวังว่า เราจะผ่านช่วงเวลาแย่ๆ ไปให้ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะหมดปีแล้วเนาะ <coughs> อย่างของวัน ก็ ช่วงนี้ไปงานเลี้ยง งานเลี้ยงยาวมากจริงๆค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีอาทิตย์หน้าอีกบ้านหนึ่งนะคะ อาทิตย์หน้าอีกบ้านหนึ่งแล้วก็วันที่ 30 วันสิ้นปีก็จะเป็นของอีกบ้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็นั่นแหละยังเหลืองานอีก2งาน ยังเหลืออีเวนต์กินเลี้ยงกันอีก2อีเวนต์นะคะ ใน อีกวันศุกร์นี้ค่ะ วันศุกร์นี้มีกินเฉพาะ <coughs> ในที่ทำงานที่จะเป็นเพราะกลุ่มของเราเอง อันนั้นอีกวันหนึ่งนะคะ วันศุกร์ที่จะถึงนี้ อันนั้นเดี๋ยวจะมีอาหารไทย ก็เดี๋ยวถ้าอันนั้นวันทำคลิปแยกได้ เดี๋ยววันจะทำให้นะคะ ส่วน งานเลี้ยงที่วันไปมา เดี๋ยววันจะตัดใส่คลิปวันนี้ให้เพื่อนๆเลยนะคะ แล้วก็ งานเลี้ยงของที่ทำงานที่วันนี้ที่ไปวันไม่สามารถที่จะถ่ายเจาะแค่เฉพาะ เพื่อนๆหรืออะไรอ่ะวันถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาวันก็จะลงรูปให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มีเพื่อนต่างชาติหลายๆชาติที่อยู่รวมกันนะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ วันอยากบอกว่าขอบคุณมากนะคะ วันขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้วันนะคะ เข้าไปดูคลิปเก่าให้วันเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้ายังไงวันอยากบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากมายจริงๆ ที่ยังเป็นกำลังใจให้วันอยู่นะคะ และวันหวังว่าก็ ทุกคนก็ยังจะเป็นกำลังใจให้วันต่อไปนะคะ เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะเฮงๆรวยๆ อย่าเจ็บ อย่าจนนะคะ ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้ว ส่วนตัววันวันก็ยังทำงานยาวไปจนถึงวันที่ 30 เช่นกันนะคะ แล้วเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ วันจะพากินพาเที่ยว พาดูธรรมชาติ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ